สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนและชาวราศีมิถุน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงานการเงินในช่วงที่หลังจากดาวพระราหูย้ายหมาดๆ ดาวพระราหูเนี่ยจะย้ายในช่วงวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ซึ่งก็จะย้ายออกจากราศีมิถุนเข้าไปสู่ราศีพฤษภค่ะ ซึ่งเวลาที่ดาวใหญ่อย่างดาวพระราหูย้ายเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่บางครั้งนะคะ เนื่องจากเขาเรียกว่าดาวถีบตัวแรง คือดาวใหญ่ๆพวกนี้ในเวลาย้ายราศีทีเนี่ยมันก็คล้ายๆนกอะค่ะ นกเวลาที่จะบินโผไปอีกกิ่งนึงเนี่ย ถ้าเป็นนกตัวใหญ่เนี่ย เวลาจะโผไปเนี่ย จากกิ่งเดิมที่เขาอยู่เนี่ยมันก็กระเทือน พอไปสู่กิ่งใหม่ กิ่งใหม่ก็กระเทือนเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ในช่วงประมาณหลังจากดาวพระราหูย้ายประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน จะอาจจะมีปฏิกิริยาอะไรที่ดาวพระราหูถีบตัวแรงแบบนี้ ก็เลยมาทำนายให้ดูโดยเฉพาะเลยที่เกี่ยวกับดาวพระราหูเลยนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะเจาะจงไปในเรื่องของการงานการเงินเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เนี่ยเอ่อจะดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ลัคนาคุณก็ไปผูกดวงกันมาเองก่อน ส่วนราศีเนี่ยชาวมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ เป็นคลิปดวงการงานการเงินในช่วงเอ่อ หลังวันที่ สิบ กันยายนยาวไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนเลยนะคะ โดยจะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซี ซึ่งรายละเอียดก็จะแตกต่างกันออกไประหว่างไพ่และดวงดาวนะคะ ดังนั้นก็อยากจะให้ดูให้ครบตลอดทั้งคลิปเลย คุณจะได้รายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่ครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าต้องการดูเรื่องราวเฉพาะเจาะจงก็ขอให้มาดูเป็นดวงส่วนตัวกันค่ะ แล้วก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ดวงดาวเลยนะคะ ดาวประจำตัวของคุณชาวมิถุนก็คือดาวพระพุธค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน ดาวพระพุธสถิตอยู่ที่ราศีตุล ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นภพปุตตะ คุณจะมีความสดใสและนะคะ หลังจากที่ดาวพระราหูย้ายออกไป คุณจะมีความรู้สึกสดชื่นขึ้น อะไรที่มันอึมครึมอึมครึมในชีวิต มันจะพลิกฟื้นดีขึ้นนะคะ เหมือนคุณอยู่ในพื้นที่ที่มันมีแต่ความมืดครึ้มนะคะ ตอนนี้มันจะสว่างไสวมากขึ้น ตัวตนก็ไปอยู่ในภพแห่งการริเริ่มอะไรใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นได้ค่ะ ดาวพระราหูย้ายออกนะคะ ไปอยู่ข้างหลังตัวคุณ การที่ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวแห่งเงามืดไปอยู่ข้างหลัง ดังนั้นเนี่ยไอ้เงาเงาอะไรทั้งหลายมันก็จะอยู่เบื้องหลังไปแล้ว แต่ดาวพระราหูเนี่ยจริงๆแล้วเขามาจากภพเรือนแห่งความเจริญนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามองในอีกแง่หนึ่งก็คือความเจริญก้าวหน้าในช่วงหลังจากที่ดาวพระราหูย้ายเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเห็นชัดนัก แต่ว่าคุณน่ะจะมีคนที่คอยสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลัง อาจจะสนับสนุนโดยที่ไม่เปิดเผยตัว หรือเปิดเผยตัวแต่คือคุณรู้แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณชนได้ว่าคุณมีคนคนเนี้ยสนับสนุนคุณอยู่ มีคนคอยผลักดันคุณอยู่เบื้องหลังนะคะ ดังนั้นก็ถือว่ามันก็มีโอกาสดีๆเหมือนกันนะที่จะได้รับการผลักดันจากคนที่เขาอาจจะแฝงตัวอยู่ในเงามืด แต่ว่ามันก็ส่งผลดีให้กับตัวคุณนะนะคะ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนิดเดียวก็คือการที่เขาผลักดันตรงนี้เนี่ย เขาสนับสนุนคุณตรงนี้เนี่ย เขามีความต้องการอะไรแอบแฝงหรือเปล่า อันนี้เนี่ยก็ต้องว่ากันเป็นดวงๆไปนะคะ ถ้าพื้นดวงเดิมของคุณไม่ได้มีดาวเสียๆมาสถิตอยู่ตรง ตรงที่ในราศีพฤษภอะนะคะ ก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดมีดาวคู่ศัตรูอยู่นะคะ ก็อาจจะต้องมานั่งดูกันแหละว่าคนที่มาสนับสนุนคุณเบื้องหลังเนี่ยเขาหวังดีหรือหวังร้ายกับคุณอย่างไรอะค่ะ อ่ะ ทีนี้ ดาวนะคะ นอกจากดาวพระราหูย้ายออกแล้ว ดาวการงานคุณยังเดินเป็นปกติแล้วด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน ดาวการงานที่เดินถอยหลังมายาวๆนานๆหลายเดือนเลยเนี่ย กำลังจะเดินหน้าเป็นปกติแล้ว ทำให้การงานของคุณที่มันเคยอืดๆเอื่อยๆ มันพุ่งทะยานมากขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมันมีดาวมรณะมาสถิตอยู่นะ ดาวมรณะเนี่ยบางทีมันก็ทำให้มีอุปสรรคปัญหาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากว่าดาวการงานของคุณเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่เป็นเกษตร คือเข้มแข็ง ดังนั้นความเป็นมรณะก็อาจจะทำอะไรไม่ได้มาก แต่ความเป็นมรณะก็คือหนึ่ง มีโอกาสในเรื่องของการต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ อาจจะติดต่อกับเอ่อองค์กรต่างชาตินะคะ หรือไม่ก็เดินทางเลย ถ้ามันเดินทางได้นะคะ เดินทางไปต่างประเทศเลย หรือไม่ก็มีลูกค้าต่างชาตินะคะ ถ้าคุณทำงานอยู่ในองค์กรต่างชาตินี่ก็คือใช่เลย ก็คือจะรุ่งโรจน์ดี มีโอกาสก้าวหน้าได้ดีเลยนะคะ หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการเดินทางช่วงนี้เนี่ย มันจะเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับความเป็นมรณะ อย่างเช่นขายประกันชีวิตประกันวินาศภัย ทำงานในโรงพยาบาล เป็นหมอเป็นแพทย์ เอ้ย เป็นพยาบาล พวกนี้เนี่ยก็มีโอกาสดีๆที่จะเจริญก้าวหน้าได้เช่นกัน ส่วนถ้าคุณไม่ได้ทำงานในแวดวงพวกนี้เลยที่เกี่ยวกับมรณะเลยนะคะ การงานคุณมีโอกาสก้าวหน้าค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะมีอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเอง อ่า การงานก็ดี ตัวตนก็ดี ดาวราหูย้ายออกอะไรดีอีก ดาวเกี่ยวกับโชคลาภค่ะ ดาวลาภะคือดาวโชคลาภเนี่ย ดาวอังคารของคุณเนี่ยก็สถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอีกนะคะ อยู่ในภพของลาภะในราศีเมษเนี่ย ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะ คุณก็อาจจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆ แต่ไม่อยากให้ไปหวังเยอะมาก ถ้าเป็นโชคลาภก็คงจะมาแบบเล็กๆก้อนเล็กๆ เนื่องจากว่าดาวเนี่ยเดินมาตรฐานเป็นวิกลคติคือเดินถอยหลังนะคะ ดาวเนี่ยเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยทำให้โชคลาภที่มาเนี่ยบางทีมันมาไม่ถึงตัว หรือมาแต่มาแล้ว มาถึงตัวได้นิดหน่อยนะคะ มาไม่ได้ถึงตัวเต็มที่นัก ก็เลยทำให้คุณมีโอกาสคาดหวังในเรื่องของโชคลาภได้บ้าง แต่ก็อย่าไปหวังเยอะนะคะ แต่ว่าการเงินของคุณในช่วงนี้เนี่ยมันก็จะมีเงินเข้ามาอย่างดี เพราะว่าดาวแห่งโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้เนี่ยมันเข้มแข็ง เพียงแต่ว่าในภพการเงินของคุณนี่สิ ภพการเงินของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ราศีกรกฎ เขามีดาว ที่เรียกว่าดาววินาศนะคะมาเอ่อสถิตสถิตอยู่ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีความวินาศมาสถิตอยู่ในภพการเงิน การเงินที่ได้มามันก็เลยสูญไปนะคะ แต่ดาวดวงนี้มันเป็นดาวนอกจากดาววินาศแล้วมันยังเป็นดาวปุตตะด้วยนะ คำทำนายก็คือเอ่อคุณมีความคิดริเริ่มใหม่ๆในการที่จะสร้างเงินสร้างรายได้เนี่ยตัวตนของคุณก็อยู่ในภพของความคิดริเริ่มนะคะ ภพการงานก็เอ้ยภพการเงินก็มีดาวเกี่ยวกับความคิดริเริ่มมาสถิต ดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสมากเลยที่คุณจะมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆในการจะสร้างเงินสร้างรายได้ คุณจะหาเงินได้เก่ง คุณจะหาเงินได้คล่องนะคะ แล้วคุณจะมีตัวเงินที่หลั่งไหลเข้ามา แต่เผอิญพอมันเข้ามาแล้วเนี่ยมันต้องเสียไป อย่างเช่นอาจจะเอาเงินไปปลดหนี้ คุณอาจจะมีหนี้สินเยอะแยะ คุณก็จะได้เอาเงินไปใช้หนี้ในคราวนี้แหละนะคะ บางคนก็อาจจะปลดหนี้ได้เลย แต่ออกแนวพอปลดหนี้ปั๊บเงินก็หมดเลยเหมือนกันนะ ก็ไม่มีเงินเหลือเลยก็ได้นะคะ แต่คืออย่างน้อยก็สบายใจไม่เป็นหนี้แล้วไง หรืออาจจะออกแนวว่าคุณมีเอ่อเงินมีมีภาระอะไรบางอย่างที่จะต้องใช้นะคะ คุณก็จะมีเงินไปเอาเงินก้อนตรงนี้แหละไปใช้ บางคนมีโอกาสเป็นหนี้ ถ้าไม่เคยเป็นหนี้มาก่อนก็อาจจะมีโอกาสเป็นหนี้ในช่วงนี้แหละ แต่ก็เป็นหนี้ในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น อย่างเช่นอาจจะไปซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสในในเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นทิศทางนะคะมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะสำหรับชาวชาวมิถุน ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยที่ดาวราหูถีบตัวแรง คิดว่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับคุณมากนักนะคะ น่าจะส่งผลดีด้วยซ้ำมีโอกาสก้าวหน้า อาจจะมีบางคนเหมือนกันที่ชีวิตการงานเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงเลย เพราะว่าดาวพระราหูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเมื่อย้ายทีก็ก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงนี้ในช่วงของรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะรู้สึกขรุขระนะคะ แต่เดี๋ยวมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี แล้วก็จะมีโอกาสก้าวหน้าได้ต่อไปด้วยค่ะอันนี้คือเรื่องของดวงดาว เดี๋ยวเรามาดูไพ่ว่าบอกอะไรบ้างนะคะ ไพ่ก็บอกคล้ายๆกับดวงดาวค่ะ ว่าคุณมีโอกาสที่จะจบกับอะไรเดิมๆ จบกับอะไรที่มันจุกจิกใจ รำคาญใจ อึมครึม ในเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ แล้วอนาคตที่มาใหม่เนี่ยจะสดใสขึ้น มีการริเริ่มอะไรใหม่ๆ มีโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆ แล้วคุณก็มีความคิดสร้างสรรค์ดีๆ ที่จะทำโปรเจกต์งานนั้นให้ได้ดี แล้วก็สร้างเงินสร้างรายได้ดีด้วย มีเงินเข้าหลั่งไหลเข้ามาอย่างปึกแผ่นเลย ได้ไพ่อสุได้ไพ่ราชาถือเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของเงินที่เข้ามาปึกแผ่น แล้วคุณก็ยังได้ไพ่ Emperor ซึ่งเป็นไพ่ของความก้าวหน้าอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยทิศทางโอกาสดีๆกำลังจะมาแล้วสำหรับชาวมิถุน มีโอกาสเดินทางด้วยไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้หรือเดินทางไกลเลย การเดินทางจะนำพามาซึ่งการติดต่อเจรจาทางการค้าหรือทางการงานที่ดี มีโอกาสคุยกันลงตัวกับคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าลูกค้านะคะ ได้รับการเซ็นสัญญาจากลูกค้าที่จะว่าจ้างงานอ่ะอาจจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกบ้างไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะ smooth นะ มีปัญหานะคะ แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่คุณรับได้ เป็นปัญหาที่คุณรู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไรคุณพร้อมลุย เพราะว่ามันเคยแย่กว่านี้มาเยอะไอ้ปัญหาแค่นี้เนี่ยมันจิ๊บจ้อยแล้วอะสำหรับคุณนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีโอกาสปลดหนี้ได้ค่ะ คุณจะมีเงินเข้ามาเยอะ แล้วก็แต่มันจะเป็นเงินที่คุณจะต้องหมุนออกไป คุณอาจจะไม่ได้ ฝันหวังไปถึงเรื่องของการมีเงินเก็บนะ เพราะว่าเงินที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยหนึ่งคือคุณต้องเอาไปใช้หนี้หรือสองคุณจะต้องเอาไปลงทุนกับอะไรกับการริเริ่มอะไรใหม่ๆ อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาเก็บเงิน แต่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะจัดสรรปันส่วนทางด้านการเงินได้ดีนะคะ แล้วก็เอ่อเจ้านายก็ดูว่าเอ็นดูคุณดี เจ้านายพร้อมจะนับจะจะสนับสนุนผลักดันคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานพลาดเจ้านายก็พร้อมจะตำหนิเหมือนกันนะนะคะ เพื่อนร่วมงานถือว่าให้ความช่วยเหลือได้บ้าง แต่ไม่เต็มที่นักส่วนใหญ่จะต้องลุยเอง ลูกน้องอาจจะทำให้คุณปวดหัวเซ็งๆบ้างนะคะ ลูกน้องบางทีก็น่าเบื่อหน่าย ลูกน้องดื้อรั้นนะคะ แต่คุณก็ควบคุม control ได้ในระดับหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วคุณรู้สึกไม่ค่อยอยากจะพึ่งลูกน้องเท่าไหร่ อยากจะทำเองมากกว่า เพราะลูกน้องทำงานไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ นะคะ ก็คิดว่าทิศทางในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนดีนะคะสำหรับชาวมังเอ่อมิถุนค่ะ อ่าสุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเก็บรับดูแบบมีค่าครูนะคะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้แล้วเป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ รบกวนเข้าไปอ่านกันก่อน และถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ